สร้างก็หายากบ่าวเอ้ยเพิ่นอยากได้ราคาแพง
อ่า ราคาเท่าไหร่ราคาช่าง
ค่าสร้างบ่เพิ่นอยากได้สามล้านห้าพุ่นแหละบ่าว
ค่าช่างอะได้
โดย
ป๊าดโธ่
เพิ่นว่าสองล้านห้าบ่กุ้มค่าเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าเนาะ
เพราะว่าลุงเว้ากันแล้วว่า สิได้ย่อวันอาทิตย์นี่แหล้วบ่าวเอ้ยว่าแต่ว่าเสาร์นี่สิเปลี่ยนใหม่
เอ้า
เพราะว่ามันหลายคนเว้าว่ามันน้อย ยันปวกกัด
คือเว้าแต่ว่ามีแหละบ่อ่ามื้อนี้นะ น้องสิจ่ายค่าไม้นี่ก่อนเด้อ อ่าน้องสิจ่ายน้ำเอื้อยนี่ได้
โดย โดย
อ่ามาเลยเอื้อยนี่เอาให้เพิ่น
โดย
อ่าแต่ว่าซำราคานี่ บ่บ่บ่ผิดเพี้ยนอะไรเด้อ
โดยบ่ผิด พอดีเลยบ่าวเอ้ย
อ๋อพันพันธงเลย
ทันทงเลยพอไล่กันแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
ก็บ่เป็นหยัง
โดยผิดเพี้ยนนี่โว้ยเนาะเพิ่นว่ากี่ตัวได้ นับเบิ่งก่อนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะทางบ่าวตาเองก็ อยู่บ้านนาสว่างเนาะพี่น้องอยู่ทางเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาหาทางครอบครัวเอื้อยนางเพิ่นมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าในคลิปก่อนเนาะบ่าวตากะ มาถ่ายเนาะอ่าถามเรื่อง ราคามุมราคาไม้แล้วก็มีไม้มาส่งอย่างที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อ่าพอดีว่า อ่ามีทางอ้ายเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นว่าเนาะก็ บ่ทันมีผู้ใดยื่นมือเข้ามาสดช่วยทางครอบครัวเอื้อยนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สงสารน้องๆ อ่ายังมีแต่ผู้น้อยๆเนาะแล้วก็ได้ อ่านอนโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะยามหนาวซ้ำเพิ่นว่า อ่าเถียงหรือว่าเฮือนเนาะพี่น้องเอิ้นทั้งเถียงเอิ้นทั้ง เฮือนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเปเพพี่น้องเพิ่นก็กระบะ เพิ่นก็เลยอยาก อ่าสดช่วยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้เนาะบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้ อ่า สี่ สี่ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะอ่าสดช่วยกับ ทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นอ่าจ่ายค่าไม้แน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ถ้าว่ามันพอค่าไม้อิหยังแล้วก็ อ่าสังกะซุมสังกะสี ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเนาะมื้อนี้บ่าวตาก็ถือว่าสิเข้าไป แจ้งข่าวดีเพิ่นอ่าให้ฮู้นำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิจ่ายค่าไม้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้เพิ่นน่ะเพิ่นยังบ่ได้จ่ายจักแสนใดเนาะพี่น้อง อ่าว่าก็บ่าวตาก็ดีใจเนาะที่ว่า มีทางอ้ายเพิ่นอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นได้รับ อ่าโอกาสเนาะได้ได้รับโอกาสในการช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยก็ดีใจทางบ่าวตาเองก็ได้ ก็ อ่าขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายเพิ่นเด้อเนาะที่อ่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ อ่าสดช่วยทางครอบครัวอ่าอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องขอให้อ่าน้องๆเพิ่นอ่าได้เฮือนใหม่เฮือนงามพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเงินในจำนวนสี่ล้านนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ มันก็อาจสิบ่พออ้ายเพิ่นว่านะแต่ว่ามี อ่าทานใดเนาะหรือว่ามี เอฟ ซี อ่าคนใดเพิ่นว่าอยากสดช่วยสมทบเข้ามากะ อ่าบ่าวต้ากะ ประกาศสมทบรถเด้อเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นนะช่วยได้ อ่าสี่ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า โอ้เนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเด้อเนาะไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยเพิ่นเฮ็ดล่าเหตุการณ์เฮ็ดงานอันใดก็ขอให้ ได้เงินดำเงินเดือนสูงๆให้มีแต่คนฮักคนแพงไปมาทางใดก็บ่ให้ของบ่ให้ค่าเนาะให้มีแต่ สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตครอบครัวของอ้ายของเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็เคยสดช่วยหลายๆครอบครัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางทีมงานก็ อ่าดีมุกดีใจพี่น้องเนาะที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญในเพิ่นในครั้งนี้พี่น้องเนาะสาธุ ก็มากับบ่าวเวียดเพิ่นสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปบ่าวเวียดเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆมาทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นโด
โอ้ยเนาะ โดยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ
โดยโดยจังไดอ่า เจ้าสิเข้าไปน้ำข่อยบ่
คือสิบ่ได้เข้าไปดอกว่าใต้เพราะว่า
เอ่ อ
จั่งใดมัน โอ้โอ้เลย
ตักเข้าอีกแล้วเนาะโอ้ยเอาเอาจะนั่งจะเมื่อยท่าจักหน่อยฉัน
โอ้ยเนาะ โดย
มามาฉันค่อยเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นก็เด้อ
โดยโดย
อ่าเนาะ คลิปก่อนลูกเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยโอ้ยว่า กะเว้าบ่คักบ่ชัดเจนจังใดกะกะขอโทษขออภัยนํพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ได้ลงมือเฮ็ดอีหยังหรอกเนาะเพราะว่ายังบ่มี บ่มีงบพี่น้องเพราะว่าไม้นี่ เพิ่นสั่งมาแท้เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้จ่ายเงินนะนะเพิ่นยังบ่ได้จ่ายเงินก็เลยยังบ่กล้ายอบ่กล้าเฮ็ด นะ ก็คือว่าแหละมื้อนี้ก็ถือว่าเอ้าเนาะเป็น อ่ามื้อ ที่ว่ามีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะอืม เนี่ยพอเพิ่นก็คือสิบ่อยู่คือเก่าเบิ่งนี่เนาะ โดยสบายดีเอ้ย โดย จังไดคือกระจอกกระแจดอยู่คืองอยๆแท้นี่ฮะ <laughs> ระวังหัวตำไม้เด้อเชิงกันซับ อืม จังไดกินข้าวอะไรทั้งน่ะอ๋อกินข้าวกับหยังอันนั้น เจียวพริก ปาโถ เนาะแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ แซ่บอืมพี่น้องเอ้ยแซ่บเพิ่นว่า โอ้เนาะ อ่าอยากอยากอยู่บ่ปิ้งไก่ใหญ่นี่ฮะ อยากอยู่โอ้ อ่าอ่า มื้อหน้าบ่าวเข้ามาบ่าวสิซื้อมาต้อนเด้อ โอ้เป็นแต่แพงขนาดพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็คือเว้าเลยเนาะบ่ได้ซื้อ อ่าแนวกินมาต้อนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะมีแต่สิเอาเงินให้น้องเพิ่นนี่แหละไปซื้อกระต้มขนมหรือว่าซื้อกินพี่น้อง เพราะว่าเขามาทางนี้น่ะเนาะชาวว่าบ่ซื้อมาแต่ ดงเห็นหรือว่าซื้อมาแต่ตลาดเซโนภูเขามานี่แม่นบ่มีห้านค้าห้านขายเลยเด้พี่น้องเนาะทั้งหมู่บ้านเพิ่นนี่ถือว่า ไกลกับ อ่าตัวเมืองหลายเติบเพราะว่าเขามานี่แม่นสัญญาณนี่ยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ห้านค้าทั้งในบ้านนี่ก็มีอยู่บ่เจ้าเอ้ย
มี
มีเนาะเออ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  มีอยู่เพิ่นว่ารถถีบขี่ได้อยู่บ่นี่ฮะ
บ่ได้ตีนศอก
บ่ได้ซ้ำว้ายเนาะ อ่าก็เป็นจังได๋เจ้าของไม้เพิ่นทวงแล้วบ่นี่ทวงอยู่บ่นี่
ทวงแล้วเอา
อืมโดยโดยอ่ะเนาะอันนี้ไม้ก่อน เพิ่นเพิ่นอยากได้เงินแหละ
โดยได้เงิน้
โอ เนาะอืมอืม
เพิ่นมาส่งมาเช้านี่ว่าอยากได้เงินว่ะ
อยากได้เงิน
<laughs> โดย
อ๋อ
โทรไปโทรโทรว่าโทรไปแล้วว่าบ่บ่รับสาย
อยากได้เงินเนาะ
โดย
เอ๊ะจะเฮ็ดได้ไดซั่น ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเพิ่น มีข่าวดีเข้ามาก็สิดีใจอยู่บ่นี่
โดยดีใจเลยบ่าว
ดีใจเนาะเอ
โดย
ออ่าอ่า เอาจะถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่า มีข่าวดีหั้นแหละเอ้ยเอ้ย เพิ่นก็ฝากเงินมาให้กับน้องแล้วเนาะอ่าจ่ายค่าไม้เพิ่นว่า
โดย
อ่า แต่ว่า เรื่องสังกะสีเนาะแล้วก็ ผ้าไม้ อ่าแอมมันนี่เนาะผ้าไม้กระจาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
มันสิเบิดจักแผ่นจักแผ่นแหละแม่นเฮา รอท่าให้เฮ็ดเฮือนก่อนเนาะมันจังไล่ถึก
โดย
ว่าเฮือนเฮากว้างเท่าใด แบบใด อ่าต้องเอาไปทีละขั้นทีละตอนนะนะ สังกะสีมันก็ต้องได้เอาโค้งมันขึ้นก่อนได้เนาะแล้วก็ให้ทางสร้างเพิ่นไล่ว่ามันเบิดจักแผ่นจักแผ่นสินะ
โดย
อ่า
สร้างก็ หายากเบาเอ้ยเพิ่นอยากได้ราคาแพง
อ่า ราคาเท่าไหร่ราคาสร้าง
ค่าสร้างบ่เพิ่นอยากได้สามล้านห้าพุ่นแหละเบา
ค่าสร้างอะได้
โดย
ป๊าด
เพิ่นว่าสองล้านห้าบ่กุ้มค่าเพิ่นว่า
เพิ่นเว้านะ
โดย
ได้อ่าสามล้านห้า
โดย แล้วบัดนี้แหละ หาพี่น้องเองแล้วมาเฮ็ดซอย
อืมอืมอืม
ก็ ลดผ่อนก็ซ้ำราคาเว้าหั่นแหละเบาสองล้านห้า
โอ
เพิ่นเฮ็ดให้ได้
้ สามสองล้านห้านี่พี่น้องตัวเอง
โดย
ได้แม่นบ่
ได้
โอ
ว่าคนอื่นก็จะว่าเงินสองล้านห้าซื้อยังบ่ได้เพิ่นว่า
้ อ่าอันนี้คืออันอันนี้คือช่างคนอื่น
<laughs> โดยสร้างคนอื่น
อ่าแต่ว่าพี่น้องนี่เพิ่นรับซอยอยู่
โดยหับซอยอยู่
ประมาณสองล้านห้า
โดยแม่นแล้ว
โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ว่างเพราะว่าเพิ่นยังลงนาแซง
โอเฮ็ดนาแซงบ่ทางนี้นะ
โดยเฮ็ดนาแซง
อืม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 
<laughs> เฮ็ดนาแซง
อืมบ่สบายบ่นี่ฮะ
บ่
นั่นแหละกินขนมเก่งบ่จักเนาะ บ่ตาว่าอยู่โอ้ยยามหนาวสิเนาะบ่ซื้อดอกขนมไปต้อนน้องเพิ่นนี่ว่า หน่อยสิเป็นหวัดเป็นไอตื้ม อ่า
ดีแล้วผู้น้อยก็เป็นต่อมื้อเช้าคืนก็ห่างหมดคืน
อ่ามี ปอโท
บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้
มีหืดมียากินอยู่บ่
กินยา
อ๋อโดยโดยโดย
ซักยาเมื่อเช้านี่
อืมอืมก็พอได้บัดนี้เด้อเรื่องลูกอ่ะเด้อ
<laughs> พอแล้วเบา
เฮ็ดมันและ
บ่ได้เฮ็ดแต่ซักเอา
เอาชักยาคุมอืม
โดย อันนี้ทรงเรือมันพลาด
พลาด
ซักยาโรคโควิดเบาเลย
ฮะ ชักยาโรคโควิด
โดยเพราะว่าแพทย์ก็จะออกมาซักเด้ก็เลยบ่กล้าซักยา
ชักยาโรค
ยาคุมยาหยังสินะบ่สบายเลยก็เลย
อ๋อเลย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 มีซะผู้น้อยนี่
โดยก็เลยมีเลย
อ่าเอาบ่ว่าว่าพลาดก็ยาเนาะตั้งใจมีโลดสิดอก
โดย
อ่า ก็พอแล้วสี่สี่คนบ่หรือห้าคน
ห้า
ห้าเนาะอืมหกคน
หกหกคน โดย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วนะเนาะ
ผู้ใหญ่น่ะเจ็ดเลยผู้ใหญ่น่ะ
เออ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเจ็ดคน
เออ แม่นละผู้หกผู้หกแม่นละหก
อืม
หกคน
ก็ คือว่าอ่อนแหล้วถ้าเรามีลูกหลายเราก็อ่าถ้าว่า จังใดมี อ่าแนวเฮ็ดแนวหาเนาะหรือว่ามี ข้าวน้ำจำปาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเกลือสะดวกสบายใครแน่ อ่าถ้าว่าถ้าว่ามีลูกหลายก็ หาเงินหาคำ เป็นคู่คนแล้วใครอยู่ได้เนาะแต่ว่าลำบากตอนนั่งน้อยๆนี่แหละนี่
โดย โดย
อืมผู้นั่นก็แม่ผู้นี้ก็พ่อนี่ติมันยาก อ่า
โดย
ผู้นี้
เว้า
ผู้นี้จักปีนี่ผู้ผู้ชาย
เก้าปี
เก้าผู้ผู้นี้ด้วยจ้ะ
ผู้นี้แปด
โอ้ผู้
ผู้นั่นหก
ผู้กินข้าวแง้มๆแล้วหกปี
โดยหัวท้าย้ปีหัวปีลงกันเด้
โอ อื มท้ายปีหัวปีเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อืมอืม
ผู้ใหญ่น่ะสิบปี
ผู้ใหญ่น่ะสิบปีโอ
โดย้
โดยโดยโดยจังได๋ฉันน้ำสร้างคือว่าดึงขึ้นจะว่าวอยู่นะ
มันถ่อบ่ถึงน้ำ
ท่อบ่ถึงน้ำ
บ่ได้ใส่น้ำสองสองสามมื้อเลยเบา
มันเป็นจังไดมัน น้ำน้ำลงไปลุ่มโพด
น้ำลงไปลุ่มโพดเลย
ท่อสั้น
แม่นแล้ว
ต้อง
ต้องต่อ มีแล้วท่อนะตัดออกมันยาวแล้วตัดออก
อ๋อ โอ้ตะกี้เนี่ยมันยาว
โดย
บัดนี้แหละน้ำนี่น้ำบกแล้วต้องได้ต่อ
ต่อ
โอ้เนาะ
ต้องสืบคอต่อเบา
อืมอืมอืม
ก็เลยลำบากน้ำน้ำ
อ่า เอาเอาจะลิ้นจะลิ้นครับอ่าแต่ได้อิ่มได้กินข้าวนะอิ่มเบิดแล้ว
ต้อง
โอ้อิ่มเบิดแล้ว เออว่าแล้วกับข้าวน้ำจำปาก็จังได้เอื้อยช่วงนี้ก็ ยังยังยังได้ซื้ออยู่บ่หรือว่า
ซื้อเลยบ่าวเอ้ยอันนี้ก็ใกล้สิ้เบิดแล้ว
โอ ใกล้สิเบิดแล้ว
โดย ได้อยู่มองสองสามมื้อนี่แหละบ่าวเอ้ย
อืม แต่ว่าช่วงแบบมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังก็แม่นต้องต้องได้ซื้อได้เนาะ
โดยต้องได้ซื้อ
อ่า
เพราะว่าลุงเว้ากันแล้วว่า สิได้ย่อวันอาทิตย์นี่แหละบ่าวเอ้ยว่ะแต่ว่าเสาร์นี่สิเปลี่ยนใหม่
เอ้า
เพราะว่ามันหลายคนว่าว่ามันน้อย ยังปวกกัดยังไง
แต่ว่ามีแล้วบ่ซะสิเปลี่ยนกะ
มีแล้ว
เสาอันใด
โดยใหญ่กว่านี้
อ่า
เพราะว่าเอามาเพิ่มสี่เสาเลยมาเพิ่มสองเสานี้
เออถ้ามีแล้วก็บ่เป็นหยังแหล้วถ้ามีแล้วก็แล้วแต่ผู้จะมักก็แล้วเนาะแนวถ้าว่าเจ้าของเฮือนมีแล้วก็บ่เป็นหยัง
โดย มีแล้วเพราะว่า
อ่า
ถ้าถ้าเงินเดือนลูกออกมาพุ่นแหละจึงสิได้จ่าย
อื ม
เพราะว่าตอนนี้ยังบ่มี
เพิ่นเฮ็ดงานหยัง
เหตุงานแบบ งานขัดเหล็กขัดหยังนี่แหละบ่าว
อืมได้เดือนหนึงเท่าไหร่นะ
เดือนหนึ่งก็ เก้าพัน
เก้าพัน เก้าพันบาท
โดย
โอ้ หลายเด้จ้ะ
ก็ <laughs> ตกกะลูกผักมาให้กะเดือนหนึ่งกะ ล้านปลายบ่าว
อ๋อบัด
กะ
บัดเพิ่นฮักมาให้พ่อแม่ก็เรือนละล้านปลาย
โดย
อ๋อจำพอจัง อ่ากล้าช่างไม้มาก่อนดอกซะเนาะนี่โอ้
<laughs> กระจายค่าไม้เพิ่นก็เดือนสิก่อนก็ล้านปลายแล้วว่าล้านสามใหม่นะ
อื ม โอ้ไม้ไม้กองนั่นล้านสาม
โดยแม่นแล้ว
อืม บัดไม้กองนี่ได้จ้ะ ฮะ
<laughs> ยังบ่ฮู้ราคาของนี่
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเท่าเท่าที่ไล่เบิ่งแล้วนี่ ทำเอื้อยเบ้าหันเนาะ
<laughs> โดยแม่นแล้ว
ก็คุ้มราคา เออพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เบาเบาต้าไล่เบิ่งนี่กองนี่นี่แม่นหนึ่งล้านกับ อ่า สี่สิบพัน อ่าหนึ่งล้านสี่สิบพัน เพราะว่า เพราะว่านี่เด้อ อ่าไม่ไม่ไม่ตัวนี้นี่เอื้อยเอื้อยเบ้าเส้นหนึ่งสามสิบเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อเส้นหนึ่งสามสิบตัวนี้นี่เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งห้าสิบ
เส้นหนึ่งห้าสิบ
โดย
ใช้พอมาบ่
บอ
ฮะคือว่าพอมาว่าเนาะ
บอ
อ่าอันนี้ดินี่ดิ
สี่สิบ
อ่าดิน้องพี่น้องเนาะไล่เบิ่งแต่ว่า น้องไล่เบิ่งนี่เบิดอยู่หนึ่งล้านกับสี่สิบพันเด้อเด้ออ่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่สิบพัน
โดย แล้วก็ไม้แป้นเด้
อ่า อืม
รวมทั้งแป้นพร้อม
อ่าบ่แล้วเนาะก็จ่ายทอที่เพิ่นนั้น
โดยโดยโดยยัง
อ่าเอามานี่แหละก่อน อ่าไม่ไม่เป็นนี่เพิ่นเอามาน้ำหลังก็จ่ายน้ำหลัง อ่าอิ่มแล้วบัดนี้เออสบายดีงามๆไหมมึงดูนี่
ก็บ่เป็นหยัง
สบายดี
อื มแต่แต่แพงเบิดกูคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้นั้นเพิ่นสิเว้าเป็นกว่าเนาะ อ่า ผู้นี้ชื่อจังไดผู้นี้
ชื่ออิน
ชื่ออินผู้นั้นเด้
ชื่อคนตา
หูตา
คนตา
บุญตา ผู้นี้เด้ฉัน หือ
บอกไหม
อ่า
ต่าง แม่นบ่ จังไดเอ้า หือ
บอกดังๆบอก
ว่ามึงดูว่ามึงดูชื่ออ้าง
อ้าง โดย
อ๋อน้องอ้าง อืมผู้น้อยเด้ฉัน
เท่าโต
เท่าโต
โอ้ติดผู้นี้ดิ
อ๋อตุ๊กตาเนาะแม่นบ่
โดย
อ่าน้องตุ๊กตาน้องน้องอ้าง น้องอ้างผู้น้อย แม่นบ่ ผู้ใด ผู้นั้นบ่ผู้นั้นบ่อ่าอ่า <laughs> เว้าน้องๆเพิ่นงงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอพอให้เพิ่นแบบเฮียนเว้านำสินะพอเพิ่นบ่อาย อ่าโธ่ อายเพิ่นจักโมงเพิ่นสิมา
ประมาณบ่ายพุ่นแหละ
ประมาณบ่ายโมงเนาะ
โดยเพราะว่าสิเอามาตืมห้อยนะ
อืม ใช้หอย
<laughs> ห้อยในคลองบ่หลาย
มีจังหน่วยนะ
มีอยู่มงแปดหน่วยว่ะ
โอ้เอาเอาจะโฮมไว้โฮมไว้จะมามื้อหน้ามามื้อหน้าจังสิเอาซอยมันได้หลายก่อน โฮมไว้ให้บ่าวเด้อเด้อ เออหรือว่ามื้อหน้าให้พ่อจะไปหาใหม่ก็ได้ มันยังน้อยอยู่ อืม แต่มีแต่คือเว้าแหละ อ่ามื้อนี้นะ น้องสิจ่ายค่าไม้นี่ก่อนเด้อ อ่าน้องสิจ่ายน้ำเอื้อยนี่ได้
โดย โดย
อ่ามาเลยเอื้อยนี่เอาให้เพิ่น
โดย
อ่าแต่ว่าซ้ำราคานี่ บ่บ่บ่ผิดเพี้ยนอะไรเด้อ
โดยบ่ผิด พอดีเลยบ่าวเอ้ย
อ๋อพันพันธงเลย
ทันทงเลยพอไล่กันแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
ก็บ่เป็นหยัง
โดยผิดเพี้ยนนี่โว้ยเนาะเพิ่นว่าขี้ตัวได้ อ่า
<laughs>
เพิ่นว่าโอ้ยขี้ตัวเพิ่นบ่แห้งอีกแล้วเนาะ อืมอืมอืม
โดย
อ่าไล่เบิ่งนำกันหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า คือว่าแหละอ่าผู้เป็นผัวกับเพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยมาเทื่อใดก็ซ้ำบ่ช่วงแรงๆพู้นเพิ่นมาแต่หาหอย แต่ว่าทำทำสิทันอีหลีนี่แม่นย่อวันอาทิตย์เนาะ
โดย
อ๋อทำสิทันนี่หมู่วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิย่อ
ย่อตั้งเสาเมียนเว้ย
เออมือจบมืองามบัดบัดเช้านะเช้าไม่แดงคือกันบ่เจ้าสิเปลี่ยนนะ
โดย เสาไม้โดยมันและไม้กุ้ง ใหญ่กว่านี้ไม้นะเพราะว่ามันบ่หลาย
อืม เสาเสาไม่กรุง
โดยเสาไม้กุ้ง
แต่แต่เฮ็ดเป็นเสาเหลี่ยมบ่
บ่เสากลม
ไม่กรุงเฮ็ดเสาเป็นตาบ่เนาะซำบ่นี่ก่อน มันบ่มันบ่มันบ่เปื่อยไวบ่
ได้ บ่บ่เปื่อยเพราะว่ากระเจ้าเมียนแล้วสองปีแล้ว
บ่เปื่อย อื
เสานั้นกระเจ้าก็จะขายออกว่าต้นละแสนใหญ่กว่านี้
ม
กระเจ้าว่าบ่ต้องพังอีกว่าตั้งเลยว่ะ
แต่ว่า ให้เซ็งกันโลดไปเสาไม่กรุงกับเสาไม่แดงเสาไม่กรุงซ้ำกระทังต่อเสาไม่แดงน้อยๆนี่ ตากหมอกตากพลเซ็งกันโลดบ่แพ้หมอนี่ดอกไม่กรุงนี่
ก็คอยว่าคิดว่าตัวนี้แหละ หลายคนว่าว่ามันบ่มีแก่น
อันนี้เก
กระเจ้ายันอันแก่นแก่นน้อย
อ๋อเอาเอาแล้วแล้วก็สิบทางบ่ทอเคยคือเพิ่นเว้าแหละ
<laughs>
อ่ามันก็บ่ซ้ำสร้างเพิ่นแหละเนาะ
เพราะว่าตัวนั้นก็น้อยสิแทนตัวนั้นน้อยฮะเอาตัวนั้นออก
อืมอืมอืม อ่าจะมาขี้ลายงามก็อ่าแล้วแต่เอื้อยอันเลือกแล้วเด้ออ๋อ
<laughs>
อย่างน้อยสิว่าอ้าว
ไม้นี่งามสุดแล้วไม้นี่
งามสุดแล้วแม่นบ่คักแล้วเนาะ
โดยไผมาเห็นก็โอ้คักแล้วไม้นี่มาแต่ไสวะ
อ่าคักแล้วแม่นบ่อ่า
คักแล้วว่ะโอ้ ว่ะเป็นตาอยากได้เด้ว่าสร้างไผน้อตัดว่ะ
<laughs> อ่าแดงอมคอมอยู่เนาะแต่ก็คักอยู่พี่น้องเอ้ยมันเป็นไม้อ่าไม้ไม้ชาติไม้กรุง
โดย โดย โดย
แล้วก็นั่นมันก็ไม้ติ้วเนาะพี่น้องเนาะก็
ไม้ติ้วนะเคี่ยวเห็ดเลยเพราะว่ามันอัน
อืม แต่ว่า
มันแข็ง
อ่าแต่ว่าเรื่องแข็งแข็งแท้ไม้ติ้วนี่แต่ว่าบ่ทนน้ำ
โดยบ่ทนน้ำแม่นแท้
อืมบ่ทนน้ำแต่ว่าเรื่องแข็งแข็งแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเครื่องข้างในมันโตที่บ่ให้ถึกน้ำเนาะ
โดย
อ่าอ้าวโอเคเฉยเลยมาเนาะเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวสิจ่ายเงินเนาะอันนี้เพิ่นก่อนบ่เวียดเอ้ยมานี่ดู มีแต่ว่าจ่ายว่าแหละเอ้ยถ้าจ่ายเพิ่นได้เด้ออ่าเพราะว่ายังแต่ไม่เป็นบัดนี้ไม่เป็นถ้าให้มาก่อนเดี๋ยวน้องสิเข้ามาจ่ายให้เด้อ
โดย โดย
แล้วก็ถ้าว่ามื้อใดสิย่อเฮือนก็บอกบอกอ่ะนะอ่าบอกแน่เนาะอ่าพอพอได้ฮู้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าโธ่
หามือย่อแล้วสิโทรไปบอกดอก
โดยโดยเนาะ
โดย
อ่าบ่าวตาก็ได้เตรียมมาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าค่าค่าไม้นี่แม่นหนึ่งล้านกับสี่สิบพันเนาะบ่าวเวียด
โดย
อ่าแต่ว่าให้ให้ห้าสิบพันซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าหนึ่งล้านกับห้าสิบพันนับเบิ่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีล้านหนึ่งกับห้าสิบพันพี่น้องอ่าอ่ะเนาะเอ้ยเนาะโดยเนาะอ้าวขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เอ้ยเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ
หาขอบใจหลายเด้ อ อ่า ขอบมกขอบใจหลายเด้อพ่อใหญ่ใจดีเด้อที่อ่าเป็นอันกำลังใจที่ส่งเงินมาขาไม้ขาตอกนี่กัน
โดย
ก็
หนบมือนะหนบมือหนบมือเบิดกูคนนี่เออหนบมือหนบมือ
ขอมกขอบใจหลายๆ ก็ขอให้พ่อใหญ่ใจดีสุขภาพเข้มแข็งเด้อให้อยู่ดีมีแฮงอันเบาเบาต้าพร้อมนี่เนาะกับเบาเนี่ยก็ขอให้
หนบมือเออ โดยโดยบ่าวเวียดอ่า
อ่า ให้ชิมเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
โด ย โดยสา ธุเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสำเร็จเนาะในการจ่ายค่าไม้ให้ทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ายังแต่ไม่แป้นบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ่ายังแต่ไม่แป้นคือว่าแหละกกระบาบน้องๆเพิ่นอ้ายเพิ่นว่าแล้วก็อยากอยากให้ทางครอบครัวเอื้อยได้เฮือนใหม่เฮือนงามพร้อมมาแหละเอ้ยแต่คักอยู่ใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะคักอยู่แต่ว่าเรื่องกว้างเรื่องห้อมแบบเฮาต้องไล่พามันจังถึกนะต้องแบบเอาโค้งมันขึ้นก่อนพี่น้องเนาะจังสิไล่สังกะสีต่อว่าเออเบิดจักแผ่นนะแล้วก็ผาเบิดจักแผ่น
แม่
ถ้าว่าเฮาสิซื้อมาก่อนโดยที่ยังบ่ได้อ่าตั้งเฮือนขึ้นนี่
บ่ถูกบ่ถูกแน่นอน
ผิดเด้อ่า อ่าผิดพลาดพี่น้อง
โดย
ต้องให้เพิ่นขึ้นโค้งรูปร่างซะก่อนสินะ
แม่นเราจั่งได้ไล่ถูก
แม่นอีกอย่างก็สร้างเพิ่นบ่ได้อยู่จักคนอ่าแต่ว่ามือตั้งเฮือนน่ะเป็นหยังบ่ตาจังว่าอยากให้โทรบอกย้อนว่ายังได้ถามสร้างเพิ่นน่ะนะ
โดย
สังกะสียาวจักพุดนะเบิดผาจักแผ่นอ่ามันจังสิโอเคเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคือมื้อนี้น่ะเพิ่นฝากมาจ่ายค่าสร้างเออค่าไม้นี่ให้
โดย
ค่าสร้างนี่แม่นสองสองล้าน
สองล้านห้า
สองล้านห้าสิบพันพี่น้องก็ยังบ่มีคือกันโอ
โดย้
เนาะอืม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 อ่ายังบ่มีจักได้แหละหาโต๊ะถงไปแปะปะปะก่อนพอได้ ให้น้องเพิ่นไปซื้อขนมในโรงเรียนบ่อืมเนาะ
มีไผแน่ไปโรงเรียนนี่บ่ต้าฮะ
อันนี้ ฮะ
ไผไผแน่ไปโรงเรียนวะ
สามคนเพิ่นนี่แม่นเบิดแล้ววะ
ไปหมดสี่คนเนี่ย
เนาะ
ไผนับเลขเป็นยังไงเป็นยังบ่ต้าฮะ
เอา นับหมดสิบคนบ่นี่ ฮะ
นับได้อยู่หอดสิบนะ
นับได้หมดสิบบ่
ไผไผนำฮอดสิบไผนำฮอดสิบ
อ๋อ
อ่ะนับเลย
นับนับเบิ้งหนึ่งหนึ่งสองสามหมดสิบนับเบิ้ง
นับเลยหน่อย
หืม
นับมือนี่นับนับลูก
เฮ็ดบาดนี้ บ่บ่ได้เงินไปซื้อขนมโลดบาดนี้เนาะบ่ต้าเนาะ
นับเลย
นับนับบ่ต้องอายนับเบิ้ง เอ
นับเลย
อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอ
เก่งเก่งเก่งผู้นี้เนาะ
อเก่งเก่ง อ่ะบอต้ากับบ่มีแบบว่าใบพันใบสองพันใบน้อยให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยให้กับแม่แล้วก็ ให้เพิ่นนะแตกปันลูกๆเนาะโดยอ่ะเอ้ยเนาะ อ่า
ขอบใจหลาย
โดยโดยโดยสู้ๆเด้อมื้อหน้าเดี๋ยวเข้ามาหาใหม่ อ่าประมาณมื้อเพิ่นส่งแป้นเด้อเอ้ยเด้อ อ่าเพิ่นสิมาส่งมื้อใดแล้วบอกหน่อยเด้อ
โดย โดย
อ่าแล้วก็บอกให้เพิ่นอยู่นำพร้อมก็ได้เพิ่นบ่สิเป็นผู้เฮ็ด
บ่
อ่า
คนใหม่ผู้นี้เพิ่นเพิ่นบ่หับ
อ๋อ
กะเจ้าบ่หับเด้
อ่าคือสมมติว่าเพิ่นสิมาส่ง ตอนใดแล้วก็โทรบอกสินะเขาแต่ว่ามาบ่ทันก็แม่นฝากจ่ายน้ำเอื้อยนั่นนี่แหละ
โดย
อ่ากลับป้าได้เถอะเด้อโดยเอาสบายดีสบายดีล่ะนมมือนมมือนมมือ
โดย โดยหาสบายดี สบายดี
โดยเออสบายดี <laughs> ไปสบายเวียดเนาะ อ๋อโถเออไม่เอื้อยเนาะโอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
<laughs> อ่า
ตลอดได้บ่ต้าเพิ่นนี่เนาะกับไม้นี่ก็ได้
อ่า คือเอื้อยเพิ่นนี่ น้ำสร้างก็ดึงขึ้นแล้วเพิ่นว่าท่อมันสั่นสิต่อท่อใหม่ได้บ่เวียด
เอ้า คือว่าบัดนี้
สิต่อท่อใหม่เอื้อยเพิ่นว่าเนาะ ส่งก็เลิงบ่แล้วมันหิวข้าว เนาะ อ่าสิต่อท่อใหม่ หรือว่า ว่าวนี่มันบ่ดีจัก มันเก็บน้ำบ่อยู่ก็น้ำบ่ขึ้นกันได้เนาะ
แม่น
ห่วย
ว่าบ่ปิดก็คือ
อ้าว
บ่ได้คือกัน
ทำนี่นี่ห่วยพอตาว่าบ่ชัดปานใดแต่คือว่าแล้วเพิ่นบัดผู้เคยใช้เนาะเพิ่นว่ายามนี้ต่อคู่ปี เสานี่บ่เวียดคิดว่าจังไดเอื้อยเพิ่นว่าสิเปลี่ยนเป็นเสาไม้กุง ไม้กุงมันสิแม่นเป็นตาอยู่บ่บ่ตาว่า
โอ้ คันเพิ่นสิเอาไม้กรุงและเสาไม้แดงนี่ เฮาเอาไว้เป็นหยังบ่ตะ มันก็เบิดคักนำไม้แดงแล้วเนาะ
มัน อ่าเอื้อยเพิ่นเว้านะเสาไม้กุงนะต้นละแสน
ต้นละแสนบัดเสาไม้แดงเด้
อ่า เอื้อยเพิ่นสิไปซื้อมาใหม่ได้คือความคิดของเอื้อยเพิ่นนะ
โอ
บ่ตาว่าเอ้าแม่นแล้วเพิ่นผู้อยากขายเนาะ
้ โดย
ไม่ ไม้กุงนี่ถ้าว่าแม่นซอยเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแกนมันอหลีนะแม่น
แม่น
อันนี้ต้นต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยเพิ่นว่า
โอ้ยบ่ได้ดอกเนาะ
อันนี้นี่มันเป็นแกนนะได้นี่
แม่นเพราะว่าแก่นบ่แก่นก็มันแข็งอยู่แล้วไม้แดง
มันแข็งไม้แดงเนาะเบิ่งนี่กว่าน่ะ มันบ่ก็บ่น้อยเด้นี่ แต่ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า แล้วแต่ผู้เพิ่นตัดสินใจแหล้วเนาะ
แม่
สิว่าบ่คักก็บ่บ่ถูกใจเพิ่นได้นี่
โอ้ยอย่าค้อนฟาดงอนได้เนาะบ่ตาเนาะ อา
<laughs> ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเท่าที่ฮู้ๆมานี่ไม่ไม่ไม่กรุงนี่แม่น แม่นแม่นบ่ทนทำไม้แดง
แม่น
ไม้แดงนี่ทนพี่น้อง ไปสนองพี่น้องหิวข้าวแล้วได้บาดนี้เนาะก็ ขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่า สดช่วยทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอให้ทาง อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเพื่อทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ทางบ่าวต้าเนาะก็ถือว่าได้จ่าย ค่าไม้ให้ทางเอื้อยเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหนึ่งล้าน สี่สิบพันพี่น้องเอ้ยค่าไม้นะเนาะแต่ว่าบ่าวต้า ให้หนึ่งล้านกับห้าสิบพันพี่น้องเนาะ อืมก็ถือว่าเอ้าดีอกดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามื้อวันอาทิตย์ถ้าว่าสิทันเนาะแล้วก็แม่นได้ย่อ ถ้าว่าบ่ทันก็อ่าเลื่อนขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย เลื่อนขึ้นไปอีกเนาะแต่ว่าเรื่อง อ่าหลังคาหรือว่าแป้นผามันนี่แม่น อ่าให้ขึ้นโค้งมันก่อนพี่น้องเนาะจังสิให้สร้างเพิ่นไล่ให้ ว่าเบิดจักแผ่นจักแผ่นเนาะพี่น้องจังสิได้ซื้อเข้ามาให้ทางเอื้อยเพิ่น หรือว่ามีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะ เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเข้ามาสมทบทุนเข้ามากับทางบาวต้าเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสะดวกอ่าทางทีมงานเนาะอ่าทางเบาจิตเบาเวียดเบาคำเบาแสนเบาบุญเพยพี่น้องเลย ก็อ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้อง ไปะสบายนี้กลับก่อน อ๋อเบาเวียดสบายดีเบาเวียด
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยโกโก้อยู่บ่ตา
ฮะต้องห้องโก้อีกแล้วเนาะ <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย